อยู่บนรถ
คนนี้
ขึ้นไหนเหรอย้วยนั่น ก็เอาชูชีพมา
แล้วทีนี้เราก็ปล่อยการจราจร
ระบายได้
เลนหนึ่งก่อน
ครับ
เพราะ
เราเอาของเราแอลก่อน
เบรกไม่อยู่ครับ เบรกไม่อยู่ก็ตรงที่เขาตั้งโกยตรงนี้ครับ พอแตะไปก็ดึงเบรกมือทดเกียร์แล้ว แต่ถ้าความจริงถ้าไม่มีอุบัติเหตุตรงนี้ก็ มันก็น่าจะไหลพอไหลไปได้อยู่แต่พอมันติดจราจรเหลือเลนเดียวก็ ต้องก๊อปปี้คันข้างหน้าครับ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันเกิดอุบัติเหตุเห็นตั้งกลวยไว้
แล้วรถคันหน้านี่มันยังไง
ผมไม่แน่ใจครับว่า เขาจอดดูหรือว่าเขาจอดที่ว่าจะถ่ายการจราจรผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า มันติดอยู่ครับมันติดอยู่มันก็ จังหวะที่มาถึงเนี่ยเราไม่รู้เรื่องแล้ว
ไอ้นี่นะทั้งตัวรถเนี่ยหมดกี่ตัน
น่าจะ13 ตันเนี่ย
ทั้งรถทั้งของ
ใช่
ทุกอะไรมาพี่
งานพัสดุของแฟดครับ พัสดุของแฟด
แฟด
ครับ